สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ มาแล้วค่ะ Recap Emily in Paris season 2 EP 1
ใครที่ยังไม่ได้ดูภาคแรก หรือว่าดูแล้วแต่ว่าลืมเนื้อหาแล้วไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะเท้าความเนื้อหาไปในตัวด้วยค่ะ
ในนาทีที่
0.47
เราจะเล่าเรื่องย่อค่ะ หรือ spoil เนื้อหาของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ใครที่ดูแล้วไม่อยากมาฟังซ้ำหรือใครที่ไม่เคยดูไม่อยากให้เรา spoil เนื้อหา
สามารถข้ามไปดูช่วง recap ได้เลยนะคะ
ในนาทีที่
15.31
เราจะมาเล่าว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้กับในชีวิตจริงที่ฝรั่งเศสอ่ะมันจริงหรือเปล่ามันเป็นอย่างนั้นเหมือนกันหรือเปล่า และในนาทีที่
25.30
ก็จะมีคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ เอมิลี่สาวอเมริกันทำงานในบริษัท marketing ที่ฝรั่งเศส ซึ่งลูกค้าคนหนึ่งของเอมิลี่เนี่ยคือเพื่อนสนิทของเอมิลี่ค่ะ ชื่อว่าคามิน คามินเนี่ยที่บ้านเนี่ยทำแชมเปญเขาก็เลยมาติดต่อเอมิลี่ว่าเอ้ยให้ช่วยโปรโมทกิจการทางบ้านของคามินให้หน่อย ซึ่งคามินเนี่ยนะเป็นแฟนกับกาเบรียนเชฟหนุ่มที่อยู่ข้างห้องของเอมิลี่ แต่กาเบรียนกับเอมิลี่เนี่ยซ้ำกันแล้ว มันเป็นรักสามเศร้าเอมิลี่เธอไปได้กับแฟนเพื่อน ซึ่งวันนี้ค่ะ คามินอ่ะก็มีนัด meeting นัดประชุมที่บริษัทของเอมิลี่ค่ะ คามินก็ส่งข้อความมาบอกเอมิลี่ว่า เธอ ฉันว่าพักเนี้ย กาเบรียนเขาแปลกๆว่ะ ฉันมีเรื่องอะไรจะคุยกับเธออ่ะ เดี๋ยวเจอกันนะ เอมิลี่ก็แบบตื่นเต้นอกสั่นขวัญแขวนแม่ง จะรู้หรือเปล่าวะว่าฉันน่ะแอบลักกินไก่ ไอ้คำว่าเดี๋ยวคุยกันเนี่ย เรามีเรื่องต้องคุยกันเนี่ยแม่งน่ากลัว เคยไหมบอกสามีว่า เธอรดน้ำต้นไม้เสร็จเดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยกันนะ นู่นผัวกูยืนรดน้ำต้นไม้3 ชั่วโมง ต้นไม้มีอยู่5กระถาง พอเอมิลี่ไปถึงที่ทำงานปั๊บหัวหน้าของเอมิลี่เนี่ยบอกว่าเอมิลี่งานนี้เธอไม่ต้องทำนะเพราะแชมเปญอ่ะมันเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของฝรั่งเศส เธอเป็นคนอเมริกาเธอไม่เข้าใจหรอกฉันจะยกหน้าที่นี้ให้กับลุกลุกเป็นชื่อคนนะคะ <laughs> ให้ลุกเนี่ยมาทำแทน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเอมิลี่ต้องโวยวายเฮ้ยคุณนี่มันเหยียดเชื้อชาติกัน ฉันเป็นคนอเมริกาเนี่ยคุณไม่อยากได้ไอเดียดีๆ จากประเทศอื่นหรอ นู่นนี่นั่นน่ะจะต้อง fight แต่นี่นางบอกดีค่ะ เพราะว่านางไม่อยากเจอคามินไง ปรากฏว่าคามินก็มาถึงมาแบบแว่นตากันแดดใหญ่เบิ้มเลย คามินซีซั่น2เนี่ยแต่งตัวเหมือนไมเคิลแจ็คสันนะ เอาดีๆ ซีซั่น1เนี่ยแต่งตัวแบบสาวฝรั่งเศสอะเอมิลี่นางก็แบบอย่างเสียไม่ได้ก็เข้าไปห้องประชุมร่วมกัน ลุกเนี่ยเขาก็ presentation โฆษณาของบริษัทแชมเปญก็อุ้ยเป็นสาวใส่ชุดบิกินี่เซ็กซี่เขย่าขวดแชมเปญพุ่งกระจายไปหาผู้ชายแบบโป๊เปลือยตามสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศสเนี่ยเวลาโฆษณาเนี่ยจะชอบโฆษณาอะไรเซ็กซี่เซ็กซี่เดี๋ยวจะมาขยี้ให้ฟังนะคะ ตอนท้ายคลิปค่ะ
ซินวี่ก็ถามคามินว่า
คุณคิดเห็นยังไงกับโฆษณานี้ คามินก็บอกว่า เดี๋ยว ฉันว่าเราไปคุยกันตอนทานมื้อกลางวันดีไหม อ้าวอีดอกงานการไม่เดินเพิ่งมาถึงประชุมยังไม่ทันอะไรไปกินข้าวกลางวันละอ่ะก็พากันไปกินข้าวกลางวันกันพอไปถึงปุ๊บคามินนางก็บ่นค่ะเนี่ยกาเบียนน่ะเปลี่ยนไปนะฉันน่ะไม่เข้าใจเลยตอนแรกเนี่ยครอบครัวของฉันน่ะเสนอเงินให้กาเบียนน่ะอยู่ที่ปารีสเปิดร้านอาหารฝรั่งเศสที่ปารีสกาเบียนไม่เอาไม่รับเงินจะย้ายไปอยู่นอร์มังดีภาคเหนือไปเปิดร้านอาหารเล็กๆถูกๆนะซินวี่ก็แบบนอร์มังดีแน่นะทะเลก็ไม่สวยเป็นเมืองของน้ำ apple cider ก็คือน้ำส้มสายชูที่หมักจากแอปเปิลนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปจะมาเล่าให้ฟังว่าเมืองนอร์มังดีเป็นยังไงทำไมมันถึงไม่น่าอยู่ซินวี่บอกนอร์มังดีเป็นเมืองที่แบบเป็นจังหวัดสุดท้ายในชีวิตของฉันที่ฉันจะไปเที่ยวเลยว่าสั่นคามินก็บอกว่าแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วแหละว่าทำไมกาเบียนถึงได้ทำแบบนี้เอมิลี่ก็อกสั่นขวัญแขวนเฮียมึงจะรู้หรือเปล่าวะคามินก็บอกว่าเพราะว่าอองตวนเจ้าของบริษัทน้ำหอมชื่อว่าลาโวขอมาเป็นหุ้นส่วนกับกาเบียนทำร้านอาหารที่ปารีสกาเบียนก็ตอบตกลง
ซึ่งซินวี่ก็สะดุ้งโหยงเลยนะคะ เพราะว่าซินวี่เนี่ยเป็นชู้กับอองตวนค่ะ อองตวนเขามีภรรยาอยู่แล้วนะคะ
ซึ่งคามินก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมึงบ้านกูเสนอให้เงินมึงเป็นเจ้าของคนเดียวมึงไม่เอาแต่มีคนแปลกหน้ามาขอเป็นหุ้นส่วนครึ่งหนึ่งทำไมมึงเอาวะมองอีกมุมนึงเราก็เข้าใจนะคะว่าแบบเฮ้ยเป็นผู้ชายไม่อยากจะพึ่งพาเมียซึ่งแบบตัวกาเบียนก็เริ่มเบื่อหน่ายกับคามินแล้วว่าถ้าไม่เบื่อก็คงไม่ไปเย่เย่กับเอมิลี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นยอมมีหุ้นส่วนดีกว่าแต่เยคามินที่รักจริงหวังแต่งเนี่ยก็รู้สึกผิดหวังไงเอมิลี่ก็แบบแอบถอนหายใจแบบเฮ้ยโอเค
คามินยังไม่รู้ว่ากูเป็นชู้กับผัวมัน
โอเคสบายใจแต่ในฐานะชาวบ้านท่านผู้ชมอย่างฉันเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมึงมาที่บริษัทของเอมิลี่เพื่อคุยเรื่องงานจากนั้นมากินข้าวกลางวันมึงไม่เห็นคุยเรื่องงานกันเลย แล้วมึงก็เล่าเรื่องแฟนเรื่องชีวิตส่วนตัวให้กับซินวี่ซึ่งถือว่าแบบเพื่อนร่วมงานเป็นลูกค้าที่ไม่ได้สนิทกันแล้วก็เป็นเล่าเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ยเนี่ยนะมันไม่ logic นะ เพื่อนสนิทของเอมิลี่คนจีนเป็นลูกสาวไฮโซชื่อว่ามินดี้มีความฝันฝันที่ไม่กล้าฝันว่าอยากเป็นนักร้องแต่พ่อเนี่ยเรียกให้กลับไปทำธุรกิจที่บ้านแต่มินดี้บอกไม่เอาเพราะฉะนั้นทางบ้านก็เลยบอกว่างั้นกูไม่ต่อวีซ่าให้มึงแล้วนะมินดี้ก็ต้องอยู่ด้วยตัวเองใช้ชีวิตด้วยตัวเองมินดี้ก็เลยมาอาศัยอยู่เป็น roommate กับเอมิลี่แล้วตอนกลางคืนน่ะมินดี้เนี่ยก็มีโชว์เป็นโชว์ drag อยู่ที่ผับแห่งหนึ่งโชว์ drag ก็คือเป็นโชว์ที่แต่งหญิงเป็นการโชว์ร้องเพลงโชว์เต้นโชว์ lip sync อย่างเงี้ยค่ะแต่ drag เนี่ยมันจะมีความเหนือกว่าผู้หญิงผู้หญิงขนตายาวเท่านี้ drag จะต้องขนตายาวกว่าผู้หญิงปากเท่านี้ drag จะต้องปากหนากว่าแต่ถ้าอย่างทิฟฟานี่โชว์อาคาซ่าโชว์นางโชว์บ้านเราเนี่ยเขาก็จะแต่งแบบผู้หญิงเลยใส่ชุดราตรีผมยาวตีกระบังแต่ drag เนี่ยจะเหนือขั้นกว่าซึ่งมินดี้เนี่ยนางก็หลอกว่านางเนี่ยเป็นกระเทยเพื่อที่ว่านางจะได้งานนี้อ่ะนางก็บอกเอมิลี่ว่าเฮ้ยคืนนี้มาให้กำลังใจฉันหน่อยนะฉันทำงานเป็นวันแรกเอมิลี่ก็โอเคก็ชวนลุกเพื่อนร่วมงานไปด้วยแล้วก็ชวนคามินไปด้วย คามินเนี่ยก็มารับเอมิลี่ที่บ้าน ซึ่งคามินก็เหลือบไปเห็นกระทะทำไข่เจียว คามินก็บอกว่ากระทะนี้เหมือนกระทะของกาเบียนเลยอะเอมิลี่ก็รีบคว้ามือของคามินมาแล้วก็บอกไปไปไปได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะสายแล้ว ดึงมือออกไปแล้วก็ออกไปเลย ก็ไปผับที่มินดี้จะโชว์ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเราเป็นคามินอะเราตะขิดตะขวงใจนะเว้ยเพราะกระทะของกาเบียนอะมันไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่ากาเบียนอะสลักชื่อเพิ่นสลักชื่อของเพิ่นไว้ที่กระทะ เพราะฉะนั้นมันต้องมี something wrong อีดอกตื่นค่ะ ตื่นค่ะ สมภารกำลังกินไก่วัด ก็พากันไปที่ผับที่มินดี้จะแสดง ปรากฏว่ามินดี้เนี่ยเพิ่นไม่มีวีซ่า เพิ่นทำงานแบบผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นที่ทำงานก็เลยบอกว่า ฉันไม่สามารถให้เธอขึ้นโชว์เป็นตัว main หลักได้ วันนี้ให้เธอไปนั่งทำงานเป็น la dame pipi นั่งหน้าส้วมไป la dame pipi ก็คือคุณป้าที่นั่งอยู่หน้าห้องน้ำเก็บตังค่าเข้าห้องน้ำเอ่ยขายผ้าอนามัยเอ่ยเข้าไปเช็ดถูทำความสะอาดห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะให้โชว์หนึ่งเพลง ส่วนรายได้ของเธอวันนี้ก็มาจากทิปหน้าห้องน้ำแล้วก็ทิปของผู้ชม มินดี้ก็โอเคนี่เป็นไงใจมันรัก โอเค ก็อ่ะนั่งดูรอเมื่อไหร่มินดี้จะโชว์วะเยเอมิลี่ปวดเยี่ยว ขอตัวไปเข้าห้องน้ำพอไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่าไปเจอมินดี้นั่งอยู่หน้าส้วมบอกเอ้า เหตุไฉนอะไรยังไงมานั่งอยู่หน้าส้วม มินดี้ก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง จากนั้นค่ะ ถึงเวลาที่มินดี้จะต้องขึ้นไปโชว์แล้วนะคะ เพลงที่ใช้โชว์เนี่ยชื่อว่าเพลง Dynamite เป็นเพลงของวง BTS นะคะ วงนักร้องเกาหลีค่ะ ชุดแต่งตัวของมินดี้เนี่ยครึ่งหนึ่งแต่งชายครึ่งหนึ่งแต่งหญิงว่าสะดุดตาแล้ว แต่ดิฉันก็ไม่สามารถหลุดโฟกัสสายตาไปที่นมของคามินได้ ชุดมันปะล่ำปะเหลือว่ะ ซีซั่นนี้ไม่ชอบชุดของคามินเลย วันต่อมานะคะ เอมิลี่ไปทำงานค่ะ วันนี้นะคะ บริษัทซาวัวเนี่ยได้แบรนด์กระเป๋าลิโมวาเป็นแบรนด์กระเป๋า luxury หรูหราหมาหอน ซึ่งคนที่รับหน้าที่ดูแลงานนี้คือพ่อหนุ่มผิวสี ซึ่งเป็นงานแรกของเขาด้วย ที่ได้รับหน้าที่แบบดูแลบริษัทอ่ะ ก็ไปนั่งฟัง Presentation กัน ปรากฏว่าทางกระเป๋าลิโมวาบอก ฉันยังไม่โอเคกับโปรเจกต์เนี้ย ฉันอยากได้อะไรที่มันแบบเวอร์วังอลังการ เหมือนตอนที่บริษัทของคุณน่ะร่วมมือกับดีไซเนอร์โอกูตู เสื้อผ้าชั้นสูงของคุณดีไซเนอร์ปีแอร์คาโดอ่ะแบบนั้นน่ะอยากได้แบบนั้นน่ะ ซึ่งไองานนั้นน่ะมันเป็นหน้าที่เป็นไอเดียของเอมิลี่ไง เอมิลี่ก็เลยบอกว่า งั้นเอามา collab กันไหมแบบร่วมงานกันลิโมว่า featuring ปีแอร์คาโดให้คุณปีแอร์ที่เป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าเนี่ยมาออกแบบกระเป๋าลิโมว่ารุ่น limited อะไรประมาณนี้ทางนั้นก็แบบหุยไอเดียดีอะซึ่งพอผิวสีโอ้โหหน้าดำคล้ำเครียดโกรธตัวสั่นเลยนะ ออกจากห้องประชุมไปด่าเอมิลี่เลยบอก เธอทำอย่างนี้ได้ยังไงอะเธอหักหน้าฉันชัดๆเลยนะ เธอแย่งงานฉันอยู่นะ เอมิลี่บอกเปล่าฉันช่วยเธอ ยังไงงานนี้ก็เป็นผลงานเธอ ชื่อเจ้าของโปรเจกต์นี้ก็เป็นตัวเธอ เดี๋ยวจะมาขยี้ฟังนะคะว่าทำไมคนฝรั่งเศสถึงไม่ชอบให้คนมาช่วยเหลือ เขามีความคิดเห็นยังไง ซึ่งตอนนี้เอมิลี่กำลังเดทอยู่กับหลานชายของคุณปีแอร์กาโด ชื่อว่าคุณแมทธิวกาโดนามสกุลเดียวกัน
อย่าสับสนหลงผิดกับคุณอองตวนนะคะ หน้าเขาคล้ายๆกันอยู่นะคะ
สุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์นี้จะเดินทางขึ้นรถไฟแบบรถไฟตู้นอนอ่ะเขาเรียกว่า couchette ไปเที่ยวที่เมืองเซนโทรเป้เป็นเมืองที่มีแต่พวกเซเลบริตี้ดาราดังๆทั่วโลกจัสตินบีเบอร์มารายแครีเนี่ยมาเที่ยวที่เมืองนี้นะคะ ซึ่งเอมิลี่ก็บอกกับตาผิวสีว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวฉันดีลงานให้พอฉันน่ะเดี๋ยวจะไปเดทกับคุณแมทธิวเยซินวีก็บอกว่า มีเซ็กกับลูกค้าเพื่อให้ได้อีกงานหนึ่งเก๋ไม่เบาเลยนะจ๊ะเธอเนี่ยเปลี่ยนชื่อจากเอมิลี่เป็นเอมิรานดีไหมจ๊ะอันนี้กูเติมเอง จากนั้นค่ะยายเอมิลี่ก็กลับบ้านไประหว่างทางกลับบ้านเนี่ยก็ผ่านร้านอาหารของอองตวนกับกาเบียนก็ทักทาย say hello กันนะคะ กาเบียนก็บอกว่าเนี่ยผมอ่ะจะเปลี่ยนชื่อร้านเป็นเชกาเบียน Chez เนี่ยแปลว่าบ้านของแปลว่าที่ของแต่อองตวนเนี่ยเดินมาบอกว่าจะให้ชื่อเป็นเชลาโวบ้านของลาโวนที่ของลาโวนลาโวนก็คือชื่อแบรนด์น้ำหอมของอองตวนหรือจะให้เป็นชัดๆไปเลย Maison แปลว่าบ้านคือชัดๆไปเลยบ้านของลาโวซึ่งเอาจริงๆมันก็เหมือนกับเป็นการหยามเกียรติของกาเบียนนิดนึงนะเพราะกาเบียนมีความฝันว่าจะเปิดร้านอาหารแต่สุดท้ายก็เหมือนเดิมอ่ะเหมือนไปเป็นลูกจ้างให้กับอองตวนอ่ะชื่อร้านก็ไม่ใช่ชื่อของตัวเองอองตวนก็บอกว่าเนี่ยเอมิลี่พรุ่งนี้เธอมากินดินเนอร์สิเอมิลี่บอกว่าฉันไม่กินไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฉันต้องไปเดทกับคุณแมทธิวเราจะนั่งรถไฟแบบตู้นอนนะจ๊ะไปที่เมืองเซนโตเป้ด้วยกันกาเบียนก็แบบตาทะมึงทึงเลยแบบว่าเฮ้ยอะไรอ่ะจะไปนั่นหรอได้ยังไงอะไรยังไงไปกับใครยังไงแบบเผินหึง วันต่อมาที่ทำงานของเอมิลี่มีพัสดุมาส่งเป็นกระเป๋าลีโมว่ารุ่น Limited Edition เป็นหน้าของคุณปีแอร์กาโดหลาอยู่หน้ากระเป๋าเลยคุณลองคิดดูนะสมมติว่าคุณอะชอบดีไซเนอร์คนหนึ่งมากหรือมีไอดอลของคุณอะสมมติคุณชอบป้าตือแต่คุณก็คงจะไม่ได้อยากจะถือกระเป๋าเดินทางเป็นหน้าป้าตือยิ้มแฉ่งอยู่หน้ากระเป๋าว่ะซึ่งไปรษณีย์เนี่ยมาส่งให้เอมิลี่จ้าไม่ได้ส่งให้ตาผิวสีแต่นั่นก็ยิ่งโกรธไปกันใหญ่เลยนะว่าแบบเฮ้ยกูเป็นเจ้าของโปรเจกต์ตาผิวสีบอกต่อไปนี้เราไม่ใช่เพื่อนกันต่อไปนี้เราเป็นศัตรูกัน จากนั้นคืนนี้เอมิลี่ก็เอากระเป๋า limited เนี่ยแหละจ้ะเก็บเสื้อผ้าหนีตามผู้ชายขึ้นรถไฟไปเมืองเซนโทเป้ซึ่งในความเห็นของเรานะคือกระเป๋ามันเนี่ยใหญ่เทอะทะมึงไปเที่ยววันสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์อ่ะไปเที่ยวต่างจังหวัด 2-3 วันหอบกระเป๋ากูนึกว่ามึงไปเที่ยวเวียดนามแล้วดูผู้ชายดูทางคุณแมทธิวถือกระเป๋าใบหนึ่งกระเป๋าเหมือนกระเป๋าสานจากย่าลิเผาที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรอ่ะมันไม่สมเหตุสมผลกันอ่ะ ในระหว่างที่เอมิลี่กำลังเริงร่าอยู่กับคุณแมทธิว กาเบียนก็กำลังทำอาหารรับลูกค้าอยู่ ซึ่งเป็นลูกค้า VIP เป็นเพื่อนของคุณอองตวนนะ ก็ทำเป็นผ้าคีริ้วตุ๋นกับ apple cider ผ้าคีริ้วไม่ได้หมายความว่าเป็นผ้าคีริ้วนะหนู เป็นเครื่องในของวัว เขาเรียกว่าผ้าคีริ้วนะ เราก็ไม่เคยกินนะคะ เพราะว่าเราไม่กินเนื้อวัว เป็นอาหารของทางเมืองนอร์มังดี ซึ่งอองตวนบอกว่าคุณช่วยทำอาหารปกติแบบอาหารฝรั่งเศสทั่วไปได้ไหม ไม่ทำอาหารพื้นเมืองบ้านคุณได้ไหม ถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับว่าอองตวนขอให้ทำผัดไทย แต่กาเบียนทำแกงฮังเลประมาณนี้ค่ะ ซึ่งกาเบียนก็บอกกูไม่ไหวละ บอกว่าคุณทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้ ฉันมาเป็นหุ้นส่วนกันทำไม ชื่อร้านคุณก็จะเปลี่ยนไอเดียการทำอาหาร คุณก็ไม่ให้ผมแชร์ไอเดีย ก็แบบไม่รู้แหละ กูจะเสิร์ฟผ้าคีริ้วนี่แหละ แดกแม่งซะ อองตวนก็น่าเสีย ก็กินผ้าคีริ้ว กินคำหนึ่ง วางส้อม เดินมาบอกกาเบียนในครัวว่าอร่อยมาก ผมเห็นด้วยกับความคิดของคุณ ผมเห็นด้วยกับความมีเอกลักษณ์ของคุณ ลงเอยได้ด้วยดีนะคะ กาเบียนพอใจมันโล่งละ พอใจมันโล่งละ เรื่องงานไม่กังวลละ ก็หันมาโฟกัสที่ความรัก รู้ว่าคืนนี้เนี่ย เอมิลี่เนี่ยจะต้องไปเยเยมารุโกะกับตาแมทธิวแน่นอน ก็เลยโทรหาเอมิลี่ ซึ่งอยู่บนขบวนรถไฟยังไม่ออกนะ บอกว่าเธออย่าไปเลย กลับมาได้ไหม กลับมาหากัน เอมิลี่บอกว่าไม่ ถึงแม้ว่าฉันจะเคยนอนกับเธอมีเซ็กอันเร่าร้อนกับเธอ
แต่ยังไงเธอก็เป็นแฟนของเพื่อนของฉัน
ฉันไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้ จากนั้นจ้ะอีดอกหนังฝรั่งหรือหนังเกาหลี คุณแมทธิวเดินมาพอดี เอมิลี่หน้าเจื่อนเลยวางสายโทรศัพท์ คุณแมทธิวบอกคุยกับผู้ชายเหรอ ตาเชฟนั่นใช่ไหม อ้าวคุณแมทธิว ดังคำที่ว่าก่อนที่เราจะเป็นโคนัน เราก็ต้องเคยเป็นโคกระบือกันมาก่อนนะคะ ผมไปกับคุณไม่ได้แล้ว ผมไม่สามารถที่จะไปกับผู้หญิงที่ไปนอนกับคนอื่นได้อะไร ผมจริงจังกับคุณทำไมคุณทำแบบนี้ คุณไปเที่ยวเซนโทเป้คนเดียวก็แล้วกัน เพิ่นก็คว้ากระเป๋าย่าลิเผาแล้วก็โดดลงรถไฟเลย เอมิลี่นางก็จะลงตาม แต่ปรากฏว่ารถไฟออกพอดีดอกอย่างกับหนังเกาหลี เอมิลี่นางก็เกาะกระจกเป็นลิงเลยนะ ฉันไม่ได้เป็นแฟนกับเขา ฉันไม่ได้เป็นแฟนกับกาเบียน เราแค่เยเย่มารุโกะกันเฉยๆ <laughs> รถไฟก็ผ่านไปแบบนี้ ซึ่งฉันงงมาก การที่คุณน่ะกำลังแอบคุยโทรศัพท์กับชู้เนี่ย แต่คุณเสือกหันหลังคุยอย่างเงี้ยให้ประตู
โอ้ยแม่คนงาม ซึ่งตึงจัดเหง่าขนาด
คุณต้องหันหน้าออกจากประตู ใครเดินผ่านไปผ่านมาคุณจะได้เห็น
พอคุณแมทธิวเดินผ่านมาปุ๊บ มินดี้อย่าลืมไปต่อวีซ่านะ โอเค บ๊ายบาย
แต่แมทธิวนี่ก็ป่าเนาะ เป็นกูน่ะ ถีบเอมิลี่ลง พร้อมกับอีกระเป๋าเทอะทะหน้าคุณปีแอร์เนี่ย ยันโครมแม่งเลยทดสอบซิกระเป๋าลิโมว่าแข็งแรงจริงสมคำล่ำลือหรือเปล่า แต่นี่ให้ผู้หญิงไปเที่ยวกูกลับบ้าน และนี่ก็คือ Emily in Paris Season 2 EP 1 ค่ะ ต่อไปจะทำการ recap นะคะ พูดถึงเรื่องการทำโฆษณาของที่ฝรั่งเศสเนี่ยเฮ้ยทำไมโฆษณามันเซ็กซี่มันโป๊จังเลย ก็คือที่ฝรั่งเศสนะเขาเป็นเมืองแห่งความโรแมนติก เขามองว่าเรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นการสืบเผ่าพันธุ์ การแสดงความรักการกอดจูบกันในที่สาธารณะเป็นเรื่องปกติ เวลาเห็นคนจูบกันในที่สาธารณะคุณควรจะชื่นชมยินดีน่ารักจังเลยอ่ะคนเขารักกันดูสิอุ๊ยแลกลิ้นกันขวักไขว่เชียวแต่เรานะเวลาเห็นคนแบบ French kiss กันในที่สาธารณะเราก็จะแบบไม่กล้ามองแกอายเขาอายทำไมกูไม่ได้เป็นคนไปจูบซะหน่อยเพราะฉะนั้นเวลามาฝรั่งเศสคุณจะเห็นป้ายโฆษณาผู้หญิงใส่ชุดชั้นในผู้หญิงใส่บิกินี่ป้ายโฆษณาถุงยางอนามัยผู้ชายผู้หญิงจูบกันอย่างเงี้ยค่ะหรือเวลาคุณดูโทรทัศน์โฆษณาของฝรั่งเศสเนี่ยบางโฆษณาที่คุณไม่รู้สึกว่า มันไม่ควรจะเซ็กซี่มันไม่ควรจะเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์อะไรเลยแต่คนฝรั่งเศสก็เอามาเกี่ยวได้ดังเช่นโฆษณานี้ค่ะ
ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง ได้เวลาพักทานของว่างค่ะ เด็กแต่ละคนก็เอาคุกกี้เอาขนมชิ้นเล็กชิ้นน้อยมา แต่เด็กผู้ชายคนนี้จัดหนักค่ะ เอาไอติมถ้วยใหญ่โรยหน้าท็อปปิ้งแบบจัดเต็มมาเลยนะคะ โดยเด็กบอกว่า
Eh ben, maman m'a dit que je peux.
แม่ฉันอนุญาต ณ ร้านขายสัตว์แห่งหนึ่ง ไอเด็กคนนี้ก็ไปซื้องูมาเลี้ยงค่ะ โดยเด็กก็บอกพนักงานขายว่า
Eh ben, maman m'a dit que je peux.
แม่หนูอนุญาต วันหนึ่งตำรวจจับเด็กคนนี้ค่ะ ขับรถไม่มีใบขับขี่ เด็กคนนี้ก็บอกว่า
Maman dit que je peux.
แม่หนูบอกว่าหนูขับได้ ลามไปถึงขับเครื่องบินค่ะ
Maman dit que je peux.
แม่หนูบอกว่าหนูขับได้ กลางดึกคืนหนึ่ง เด็กวิ่งไปห้องนอนพ่อแม่ แม่ครับ ผมเอาแมวใส่เครื่องซักผ้าได้ไหมครับ แม่ตอบ ภาษาฝรั่งเศส oui แปลว่า yes
ต่อไปจะมาพูดถึงกระเป๋าแบรนด์ลิโมวาค่ะ แบรนด์นี้มีอยู่จริงนะคะ เป็นแบรนด์ของเยอรมนี มีอายุกว่า 80 ปีค่ะ เป็นกระเป๋าอลูมิเนียม
ขนาดที่เอมิลี่ถือราคาประมาณ 40,000 บาทค่ะ
ซึ่งต้นกำเนิดของแบรนด์นี้ตอนแรกเนี่ยเขาทำเป็นโรงงานหีบเมื่อสมัย 80 ปีที่แล้วเนาะ คนเวลาจะเดินทางไปไหนไปมาไหนเนี่ยเขาไม่ได้มีกระเป๋าล้อลากเนาะเขาทำเป็นหีบหอหีบใส่ผ้า ซึ่งโรงงานเนี้ยก็มีเป็นหีบไม้ หีบทำจากหนัง แล้วก็หีบทำจากอลูมิเนียม วันหนึ่งเนี่ยไฟไหม้โรงงานค่ะ ทุกอย่างไหม้หมด เว้นแต่กระเป๋าอลูมิเนียม ก็เลยทำให้บริษัทนี้พัฒนาต่อยอดกระเป๋าใบนี้ที่มีความคงทน แข็งแรง แต่มีน้ำหนักเบา เขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าดูจากสภาพที่เอมิลี่หอบกระเป๋าเนี่ยกูว่าแม่งไม่เบานะ ข้อดีอีกอันนึงก็คือว่าล้อเนี่ยมันมี4ล้อหมุน 360 องศา สำหรับเราที่เป็นนักเดินทางเนี่ยนะคะ ชอบล้อแบบนี้มากเลย เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยกระเป๋าเดินทางเนี่ยมันจะเป็น2ล้อเล็กๆ ที่หมุนหมุนไปข้างหน้า แต่ว่าพอมันเป็นกระเป๋า4ล้อแล้วอะเราไม่ต้องลากกระเป๋าแบบนี้ละ เราสามารถเอากระเป๋ามาเคียงคู่กับเราก็ตัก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 แบบนี้ได้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ เพราะกระเป๋ามันมี4ล้อ แล้วล้อมันก็หมุนในตัวของมันเองแบบนี้ค่ะ แล้วพอล้อมันกลมมันใหญ่อะมันสามารถจุน้ำหนักได้เยอะ เพราะว่าแต่ก่อนอะเราใช้กระเป๋าที่มันมีแค่2ล้อเล็กๆเฮ้ยกระเป๋าเนี้ยใหญ่จังเลยนะ สามารถจุน้ำหนักได้ 30 กิโล แต่พอเอาเข้าจริงอะพอ 30 กิโลเนี่ยกระเป๋ามันแทบจะแตะพื้นเลยนะคะ ตัวล้อเนี่ยแทบไม่ได้ช่วยเลยอะเหมือนเราแบบลากกระเป๋าไปกับพื้นแบบ feel เหมือนลากศพ แบบนั้นเลยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เวลาจะเลือกกระเป๋าเดินทางอะแนะนำให้เลือกแบบ4ล้อที่ล้อมันหมุนได้ 360 องศาค่ะ ต่อไปนะคะ พูดถึงนิสัยคนฝรั่งเศส คนฝรั่งเศสเนี่ยถูกปลูกฝังมาว่าให้ช่วยเหลือตัวเองได้ ตั้งแต่ยังเด็ก 1 ขวบคุณต้องตักข้าวกินเองละ จะสมัครเข้าอนุบาล1เนี่ยเขาจะทดสอบหรือติดกระดุมเสื้อเองเป็นไหมใส่ถุงเท้าเองเป็นไหมกินข้าวเองเป็นไหม พออายุเริ่ม 18 19 20เนี่ยเด็กฝรั่งเศสจะต้องเริ่มหาลู่ทางออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์คนเดียวแล้ว เราเนี่ยมีเพื่อนร่วมห้องชื่อว่าลูก้าอายุ 23 เราถามลูก้าว่าลูก้าอยู่กับใครอ่ะ คือกูอยากรู้ว่ามีแฟนยังอยู่กับเมียหรือเปล่า เสือกสาระแนชีวิตเขาเฉยๆ ลูก้าบอกอยู่กับพ่อแม่ แต่ว่าก็มีแผนที่จะออกมาตั้งนานแล้วนะ แต่ก็ยังหาอพาร์ตเมนต์ที่ดีไม่ได้ ตอนนี้ก็เลยอยู่กับพ่อแม่ไปก่อนนะแต่ตอนนี้ก็ดูอยู่นะ อุ๊ยแบบแก้ตัวเป็นตุเป็นตะ เราก็แบบ ไม่เห็นจำเป็นต้องแก้ตัวเลย กูแค่อยากรู้เฉยๆว่ามึงอยู่บ้านกับเมียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับคนฝรั่งเศสอะค่ะเขามองว่าแบบเฮ้ยอายุ 20 กว่าแล้วทำไมยังอยู่กับพ่อกับแม่ หรือเวลาคุณเห็นคนพิการคนท้องที่ฝรั่งเศสเขาก็ยังจะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ คนพิการที่ฝรั่งเศสไม่ได้ดูน่าสงสาร คนท้องที่ฝรั่งเศสคุณก็ยังเห็นใส่บิกินี่ไปเดินเล่นชายหาดปกติ หรือผู้สูงวัยรุ่นใหญ่ของฝรั่งเศสเนี่ยเวลาอยู่ตามรถไฟฟ้ารถเมล์เนี่ยบางทีอะไปลุกให้เขานั่งอ่ะเขาไม่นั่งนะ เราอ่ะรู้สึกเสียน้ำใจรู้สึกหน้าแตกด้วยซ้ำเพราะเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันยังแข็งแรงฉันยังเป็นวัยเก๋าดังนั้นการที่เอมิลี่เนี่ยเข้าไปช่วยออกความคิดเห็นเสนอไอเดียเนี่ยสำหรับคนฝรั่งเศสไม่ได้มองว่าเป็นการช่วยเหลือ แต่มองว่าเป็นการหักหน้าตบหน้าสาระแนอวดเก่งอวดดี การไปช่วยเหมือนเป็นการไปบอกว่า ก็เพราะมึงไม่เก่งไงกูถึงต้องเข้าไปช่วยมึง ซึ่งคุณรู้ไหมว่าเรานะปกติเวลามีใครมาช่วยเหลือเราอะไรเล็กๆน้อยๆแค่แบบทำปากกาหล่นหยิบให้อะเราก็รู้สึกขอบคุณแล้วอะแต่เรามาอยู่ฝรั่งเศสตั้งแต่ปี 2014 สมองฉันเริ่มกลายเป็นคนฝรั่งเศสเว้ย ล่าสุดเชฟที่โรงเรียนเนี่ยเขาสอนทำออมเล็ตทำไข่เจียวฝรั่งเศส ไข่เจียวเมืองไทยเนี่ยใครทำไข่เจียวเก่ง คือคนที่สามารถทำไข่เจียวที่ฟูหนา และเวลากลับไข่เจียวไข่เจียวต้องไม่แตกไม่ขาดออกจากกันเนี่ย skill การกลับไข่เจียวต้องมี แต่ของฝรั่งเศสเนี่ยคนที่ทำไข่เจียวเก่ง คือคนที่สามารถตบกระทะกรัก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 กลิ้งกลิ้งกลิ้งให้ไข่เจียวเนี่ย มันหมุนจนเป็นวงรีทรงเป็นวงรีนะคะ เชฟแกก็สอนทำสอนนะทุกคนเนี่ยทำแบบนี้นะ โอเค เราก็กำลังทำอยู่ กูก็ไม่เคยทำเนาะไข่เจียวต้องมาตบตบตบกระทะแบบนี้ กูก็เก้ๆกังๆลองทำดู เชฟเดินมาเห็นปั๊บเชฟนี่ทลิตีทำแบบนี้ เชฟก็หยิบจับกระทะเราแล้วก็ตบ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 แล้วก็ทำทำทำกิ้งกิ้งกิ้งอย่างงี้งี้แล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยเสร็จ เอ้า แล้วเชื่อไหมในหัวเราคิดว่าครูคิดว่าหนูทำไม่ได้หรอคะทำไมครูมาทำแทนหนู ดีว่าจิตมันจับความรู้สึกนี้ทัน ผักบุ้งเธอจะไปคิดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะคนที่เขามาช่วยเธอทำเนี่ยเขาเป็นครู ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ มันเป็นหน้าที่ของเขา เขาไม่ได้เป็นภารโรงที่เดินผ่าน แล้วก็มาทำให้ดู คิดดูดิ เนี่ยอยู่มาหลายปีก็เริ่มจะเป็นคนฝรั่งเศสแล้วเด้อ โชคดีว่าจิตมันจับความรู้สึกนี้ทัน ต่อไปพูดถึงเมืองนอร์มังดีค่ะ นอร์มังดีผิดอะไร ทำไมถึงจะต้องเป็นจังหวัดสุดท้ายใน list ของยายซินวี่ที่จะไปเที่ยว สมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย เยอรมันหรือฝ่ายนาซีเนี่ยสามารถยึดเมืองนอร์มังดี เมืองทางภาคเหนือของฝรั่งเศสได้ ซึ่งเมืองเนี้ย
เป็นเมืองที่ใกล้กับ
ประเทศทางยุโรปทางเหนือ แล้วก็ยุโรปตะวันตก เพราะฉะนั้นนะคะ ประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส อเมริกา
แคนาดา
ก็เลยร่วมมือกันปฏิบัติการยกพลขึ้นบก เป็นการร่วมมือของทั้งทหารอากาศ ทหารบกและทหารเรือ วางแผนกัน1ปีเลยนะ เพื่อเอาเมืองนอร์มังดีเนี่ยกลับคืนมา มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นในการบอกกับนาซีว่าฉันจะไม่ทน เคยได้ยินไหมคะคำว่าวันดีเดย์ยกพลขึ้นบกเนี่ยค่ะเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นที่เมืองนอร์มังดี แล้วเขาบอกว่าเมืองนอร์มังดีเนี่ย3ฤดูในวันเดียวเลย เช้าฝนตกกลางวันแดดออกกลางคืนหนาวเย็น แต่ว่ามันก็มีข้อดีว่าไออากาศแบบนี้แหละมันชุ่มฉ่ำ เขาบอกว่าโยนเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปที่เมืองนอร์มังดีเนี่ยเวลาวันเวลาผ่านไปไม่ต้องดูแลมาก ต้นไม้ก็งอกขึ้นมาแล้วนะคะทหารเรือเนี่ยเข้ามาทางไหนมาทางทะเล ซึ่งเขาบอกว่าทะเลทางเหนือตรงนั้นอ่ะไม่ค่อยสวย ด้วยอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนอ่ะมันก็เลยไม่น่าเที่ยว ผิดกับทะเลทางใต้ของฝรั่งเศสนะคะ จะเป็นเมืองร้อนอากาศร้อนมีแดดอย่างเงี้ยมันก็น่าเที่ยว แล้วเมืองนอร์มังดีอ่ะก็จะมีตึกที่เขาอนุรักษ์ไว้เป็นเขตเมืองเก่าค่ะ มีซากปรักหักพังร่องรอยสงครามอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่า มันเป็นเมืองที่ไม่น่าเที่ยว คนที่สนใจเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องสงครามเนี่ยเราว่าเป็นเมืองที่น่าเที่ยวเลยนะคะ ผ่านมาซีซั่น2เนี่ยเห็นความโรยลาของคุณเอมิลี่ค่ะว่านางผอมลง แล้วขีดที่หน้าผากเนี่ยโอ้โหบ้านทรายทองมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลัง เราก็ไปอ่านเบื้องหลังมาเนี่ยนางบอกว่า
เห็นฉันแต่งตัวสวยๆ ชิคกี้ชิคกี้ยายาแบบนี้นี่นะ
จริงๆแล้วเนี่ย cut ปุ๊บเนี่ยเอาเสื้อโค้ทมาห่มผ้าห่มแล้วก็กอดกระเป๋าน้ำร้อนเลยนะเพราะเราก็สงสัยอยู่แบบปารีสโคตรหนาวเลยทำไมแต่งตัวเซ็กซี่กันได้วะแล้วพื้นที่ปารีสเนี่ยพื้นหินขัดเงาอ่ะแล้วใส่ส้นสูงแล้วบางวันอ่ะพื้นแฉะแล้วนางต้องวิ่งต้องเดินอ่ะนักแสดงที่เล่นเป็นเอมิลี่ค่ะเขาชื่อลิลี่นะคะเขาก็บอกว่าเขาจะต้องไปหาหมอเรื่องข้อเข่าข้อเท้าเนี่ยอาทิตย์ละ1ครั้งเลยนะคะ เนื่องจากถ่ายทำเรื่องเอมิลี่เนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นพอแบบ cut ปุ๊บเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นรองเท้าส้นเตี้ยเลย ดังนั้นไม่แปลกใจนะคะที่นางจะดูโรยรากว่าซีซั่นแรกค่ะ เบื้องหลังการถ่ายทำ Emily in Paris เนี่ยเขาบอกว่าฉากที่มินดี้เนี่ยขึ้นไปร้องเพลง Dynamite ของวง BTS เนี่ยใช้การฝึกร้องฝึกเต้นเป็นเวลาไม่ถึง 1 สัปดาห์ แล้วก็ฝึกเต้นผ่านทางแอป Zoom ค่ะ เพราะตอนที่ช่วงที่ถ่ายทำช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงโควิดค่ะ คำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสค่ะ Au revoir แปลว่าลาก่อน เวลาคนฝรั่งเศสลาก่อนนะคะ เขาไม่ bye bye แบบนี้ แต่เขาจะ bye bye แบบนี้ Au revoir กวักมือเรียกอีดอก ให้กูไปหรือเปล่าสรุปคำต่อไปค่ะ Couchette แปลว่าที่นอนคำว่าที่นอนเป็นคำนาม ถ้าจะบอกว่านอนคำกริยา ใช้คำว่า coucher ซึ่งคำว่า coucher เนี่ยมันมีสองความหมาย คือนอนเฉยๆ หรือว่านอนแล้วเยเยมารุโกะด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่คนฝรั่งเศสถามว่า
Voulez-vous coucher avec moi?
Vous voulez coucher avec moi มันก็เป็นคำสองแง่สองงามว่าแบบ เธอจะไปนอนกับฉันไหม ว่าแบบเธอจะไปนอนกับฉันไหม อะไรแบบนี้
แม่สมมุติว่าถ้าเกิดเราไปฝรั่งเศสเจอผู้ชายหล่อๆ เราจะพูดว่าอะไร
Voulez-vous coucher avec moi?
Voulez-vous
อะไรมา
avec moi
Ce soir
sex work
แปลว่า
แปลว่า
คืนนี้ไปกับฉันไหมล่ะ
ใช่
อ้าว
La dame pipi La dame แปลว่าผู้หญิง พีพีแปลว่าฉี่ ก็คือพนักงานหน้าห้องน้ำค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้อาชีพ la dame pipi ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นเครื่องอัตโนมัติละ จะเข้าห้องน้ำก็หยอดเหรียญ จะซื้อผ้าอนามัยก็มีตู้หยอดเหรียญ ส่วนคนทำความสะอาดก็จะมาชั่วครั้งชั่วคราว ครึ่งวันมาทีนึงแบบนี้ค่ะ ต่อไปภาษากาย เวลาที่ฝรั่งพูดว่า finger cross
Fingers crossed.
แบบนี้ ถ้าเป็นคนไทย แบบนี้คืออีฟหยุดก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งพูดแป๊บนึง เดี๋ยวมาอีฟก่อนอีฟก่อน แต่ถ้าเป็นฝรั่งแปลว่าอธิษฐานแบบขอให้งานนี้ผ่านไปได้ด้วยดี ต่อไปภาษากายเวลาคนฝรั่งเศสทำอย่างเงี้ย แปลว่าฉันไม่รู้ เธอเห็นมารีไหม ก็คือไม่รู้ วันนี้นะคะ ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Sunday morning rain is falling. Shred some cover, share some skin.